ตากปลาแห้งไว้พี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องผมตากปลาไว้เนาะครับพี่น้องได้ปลามาเนาะครับ เด้แห้งครับพี่น้องครับผมเนาะ ฝนกำลังจะตกฟ้ามืดมาแล้วเนาะครับ ลมแรงมาบ่ลืดทืดเท่ามาแล้วครับพี่น้องหลังจากที่แดดมาหลายมื้อแล้วครับแต่ว่าจักสิตกบ่ตก ลูกก็แห้งก็เหี่ยวเบิดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหมาก หมากบ่มีเลยเนาะครับพี่น้องฝนบ่ตกมาใส่จักเที่ย มืดมาแล้วครับคุณทั้งบุญ ครับอำเภอห้วยยอดจังหวัดจันทน์เนาะครับพี่น้องว่าสิมาตากปลาเนาะมาเบิ่งตากปลาครับพี่น้องเบิ่ง ครับ ปลาแม่ไข่ครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกปลากาเนาะครับพี่น้องกา กาตากแห้ง ว่าสิทอดเนาะครับพี่น้องทอด ครับที่จะตกไข่ไข่เนาะครับพี่น้อง ปลาไข่เนาะครับพี่น้องปลากำลังไข่เนาะครับฝนตกใหม่เนาะครับ ครับปลา ปลาปลากาเนาะครับผมเรียกทางนี้เขาเจ้าเอิ้นปลากาเนาะครับ ตากใส่ตะแกรงอย่างดีเลยครับพี่น้องอู้แดดคักแห้งดีคักครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดครับตากแดดเดียวครับพี่น้องแห้งปอๆเลย ใส่ก็ใส่ก็ปลาย่างครับพี่น้อง ใส่ก็ปลาย่างไฟอีก แดดร้อนหลายเนาะครับช่วงนี้ตากปลาเนาะครับพี่น้อง เนาะครับ คันบ่มีแดดก็ตากยากเนาะครับพี่น้องนี่ช่วงนี้เป็นตาตากแดดเนาะครับพี่น้อง เป็นตาตากปลาเนาะครับพี่น้องตากปลาไว้กินเนาะครับ ผู้ใดมีปลาก็แผ่ตากแดดไว้เด้อครับช่วงนี้เนาะครับ ปลาย่าง ปลาตากแดดทอดเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวสิทอดเนาะครับพี่น้อง ทอดปลาเนาะครับ ไข่หลายหลายเนาะครับพี่น้องครับ ไข่กำลังไข่เนาะครับพี่น้อง คุณครับมืดฟ้ามัวฝนมาแล้วครับพี่น้อง ตากปลาไว้เนาะครับพี่น้องไปเก็บปลาเนาะครับ มืดฟ้ามัวฝนมาแล้ว ลมกำลังมาครับพี่น้อง จะตกหรือบ่ตกก็บ่ฮู้เนาะครับพี่น้อง ตกไปเลยเถิดเนาะครับพี่น้องเอ้ยร้อนหลายครับพี่น้อง ฟ้าเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะครับพี่น้องคันตกก็ตกแรงนะครับ ครับ ถ้าคุณแจ้งนะว่า ทางพุ่นฟ้าสดใสเนาะครับแจ่มใสเลย ต้นบักหุ่ง แต่ว่าทางนี้ฟ้ามืดครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ปลาที่ตากก็มาทอดแล้วครับพี่น้อง ครับ ปลาก่าตากแห้งเนาะครับปลาก่าไข่ตากแห้งเนาะครับออกมาทอดแล้วเนาะครับตอนทอดบ่ได้เฮ็ดให้เห็นเนาะครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เฮ็ดตอนทอดแล้วเลยเนาะครับพี่น้อง ถ่ายตอนทอดแล้วให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มีปิ้งไก่นำครับคือเก่าครับพี่น้อง พ่อค้าขายไก่ย่างส้มตำเนาะครับพี่น้อง มีปิ้งไก่คือเก่าเนาะครับทอดปลามีปิ้งไก่นำเนาะครับพี่น้อง ขนมจีนครับพี่น้อง ส้มตำครับแคบหมูเนาะครับพี่น้องตำไทยเนาะครับใส่บักหอยกาบนำเนาะครับพี่น้องมีบักหอยนำเนาะครับ ตำไทยเนาะครับพี่น้อง ตำไทยใส่ปลาร้าเนาะครับ ใส่บักหอยกาบนำเนาะครับพี่น้อง ครับขนมจีนเนาะครับพี่น้องปิ้งไก่เนาะครับปลาตากแห้งเนาะครับพี่น้องปลากาไข่ตากแห้งออกมาทอดแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง มาว่าครับไปกินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะครับพี่น้องเผ็ดๆเนาะครับ ข้าวแล้วก็สิออกขายของเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับนะครับที่เขามาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับมื้อนี้ก็มา พามาเนาะครับกินทอดปลากาเนาะครับปลากาไข่ตากแห้งเนาะครับพี่น้องเอามาทอดเนาะครับ กินกับส้มตำเนาะครับพี่น้องขนมจีนเนาะครับ แซ่บๆกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะครับที่เขามาติดตามรับชมบ้านเฮาจ่อยอีสาน ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ